อยากขอ วีคนี้ไม่มีเพลงเศร้าหรอไม่รู้เรื่อง ไม่เศร้า แต่พี่แฟนคลับบอกร้องเพลงเศร้าไม่รู้เรื่องร้องเพลง ที่โขแบบ แต่แบบที่ร้องเพลงคาใจตอนนั้น ก็บอกเป็นมุกตลกไม่รู้ดิ มันอาจจะร้องเพลงเศร้าไม่เข้ามั้ง
I know someday long turn out you make me want so we can
อาบน้ำ อาบน้ำเหรออาบแล้ว
work it out.
โอ้อาบแต่ตอนเย็นนั้น
อันนี้ใช้ไงอ่ะ
ไงครับ คืออะไรอ่ะ
ขโมยเวมา
อ๋อ
ขโมยเวมา
ล้างให้สะอาดก่อนนะ แล้วก็
เอาอะไรล่ะ
น้ำเปล่าล้างไปก่อนไม่น้ำเปล่า
สบู่เหรอ
ขี้เกียจสระผมอ่ะถูได้ปะวะ
ก็พอ แล้วก็เอา น้ำยาล้างคอนแทคบีบใส่แล้วคอนเอ้ยต้องล้างต้นสอนวิธีล้างคอนแทคเลนส์ใส่เก็บเข้า
ต้องแกะมาก่อนนะ ดึงมาจากลูกตาเหรอดึงยังไงอ่ะ
ดึงออกจากลูกตา
ใส่เป็นแต่ถอดไม่เป็นอ่ะพี่
ดึงออกเลย
เจ็บแท้
no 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 ดึงอย่างนี้
ค่อยๆนะอย่าหลับตา
เออ
โอ้ง่ายดี
จริงๆใส่ไปเลยก็ได้นะใส่แล้วก็น้ำยาแช่แค่นั้นแหละ
น้ำพระ
ไม่เยอะมาก
แช่เลยใช่ไหมพี่น้ำยา
อืมได้เลย
ออกไป
ต้องให้มันคว่ำหรือมันหงาย
ยังไงก็ได้
ได้หมดออกไปต้องไปเตะบอลอยากเตะบอลมากเลย
เฮ้ยทำไมถอดมันถอดง่ายแต่มันใส่ยาก มีซ้อมมีซ้อม มีไหมอาบน้ำเหรอ I'm not surprised. You look at me surfing.
จะอาบแล้วครับ
อาบน้ำกูไม่อาบน้ำเลยวะ
โอ้โห Tao อย่ามาพูด
อาบแล้วตอนเย็น แล้วเอานะ
ถ้าเอาเนี่ยถามไม่อาบ
อะไรอ่ะ คนสี
เอาไวเลสขึ้นไปด้วยดีกว่า
จริงๆ
เย้ ยาผมแล้ว
หายเป็นไงบ้างซ้อมโอเคเปล่า
โอเคโอเคแต่จำอะไรไม่ได้
ตาเป็นไงบ้าง
ตาก็ มันเริ่มปวดปวดเนี่ย
จะไปขยี้มันนะ ถ้าไปขยี้มันยิ่งกระตุ้น
เผลอขยี้ด้วยอ่ะวันนี้
อย่าพยายาม
เดี๋ยวขยี้รอบนึง
กินยาแก้เสร็จจำไว้ก่อนเลย
รอบ
ละครที่ก่อนนั้นเลย
รู้ว่าเธอไม่รัก ไม่มีใจ ฉัน
แต่ชอบเพลงนั้นของพี่ออฟอ่ะ ผิดทั้งสองคนอ่ะ
ตอนมันร้องว่าไงนะ
รู้ว่าตัวเองคง ไม่มี
ใช่
ประโยชน์อะไร รู้ว่ายังไง เธอก็คงต้องจากไปสักวัน ความผิดเธอคือ รักฉันไม่มากเท่านั้นเอง
ความผิดของฉัน
คือฉันไม่ใช่
แล้วก็มี ad-lib ตอนสุดท้ายที่สูงๆอ่ะ
พี่ออฟเลิศอ่ะ
พี่ต้นร้องเพลงด้วยไหม Breathless
เพลงอะไรนะ บลูปะ
ไหน
เออ
ไม่ใช่ของบลูตัวเพลงของใครวะ
ไม่ได้เสียงสูงอ่ะ อาจารย์เคยฟังเพลง Breathless ไหม
อ๋อเออ
ฮะ จะอ๋อทำไมวะ
อ๋อตอนร้องเพลงเป็นไงบ้าง
ที่คุ้นๆอ่ะแต่พี่จำไม่ได้
เดี๋ยวเพลงสากลเขาจะไม่ชัวร์ เรื่องจังหวะ
ผมฟัง
แล้วก็ยังไม่ชินกับที่เขาตัดมาใหม่ หลงเนื้อตลอด
เจ้ารองเท้าใหญ่ใส่น่าเกลียดเลยวะ
ลูกสาวผมได้
เท้าลูกสาวผมนะ
ทำไมไม่รู้สูตร ฮะ
อะไรมาลูกสูตรคือโดนฉีดยา
อันไหนแค่ไหนร้านนั้น
เอ๊ะ
คนที่เกิดมา ไม่เห็นฉัน
ทีมหล่อป่ะ
แน่นอน
ชา
เดี๋ยวต่อนะครับ
ชา
โอ้สิวขึ้นอีกแล้ว มารุ่นเก่งแล้ว เดือนไม่น่ามีสิวเลยวะ
นี่
อ้นด้วยมันน่ามีสิวเลยวะ
มันจะขึ้นแล้วนี่
ถ้าแล้วสิวหนุ่มครับ
โอ้
ถ้าจะเละขนาดนี้นะ
โอ้ แป้งสีฟัน เปิดหน้ารับพอดีเลย
พี่วางแล้วผมเกมนะ
เป็นสกิดสีดำ
มาเป็นละอองละออง คน คน ทำขอโทษ
มันหายไหมครับพี่
ร้านในกระดอนมาก
อันนี้ไปเก็บให้
เดี๋ยวรีบให้เอามาครับ
เราเล่นเราเล่น
รักเดียวใจเดียว
จุดพลังให้ฉันมีแรงก้าวไป อาจจะลง อะไรนะ แต่จุดหมายปลายทางทุกอย่างจุดพลังให้ฉัน
ไม่ใช่
พลัง
แค่ยางพารา เฮ้ย
ทำไมอ่ะ เรื่องคุณผู้ชมนะ เอ้าก็มีคนบอกให้ทำอ่ะ
จะซี
มีคนฝากมา มีคนบอกให้ทำอ่ะ
จอยฝากมา
เออ เนี่ยของฟรีเขาอยากทำฟรีเนี่ย
พี่ไม่เชื่อ
จริง จริงๆอ่ะดูดิ เต๋าเนี่ย เออ บอกเองช่วยไม่ได้อะ บอกเองเหรอ
เขามีคนฝากมา
เออ คืออะไรนะพี่
น่าสงสาร
คือคนหลอกก็ต้องโดนแกล้งตลอดเวลา
ฮะอะไรพูดไม่รู้เรื่อง
อะไรวะของอะไรวะเนี่ย
คือคนหลอกจะโดนแกล้งตลอดเวลา
พูดเข้าไปในคอ เดี๋ยวก็เขียนออกไปเยอะเลยครับเนี่ย
ที่แล้วเดินหน่อย ระแวงระแวง โอ้เดินที
ทำไมไม่หยิบของ
เสื้อผ้านี้
ไม่ได้ว่าให้เขาให้แค่10 ทีอ่ะ limited ห้ามเกิน
เอาเถอะจริงเหรอใครบอกใครบอก
จอยบอกมา
เดี๋ยวโดนเนี่ย
เฮ้ยพี่เมื่อกี้พี่เตะไปกี่ทีนะ อาจารย์
เมื่อวานก็รั
1 2 3 4 5 6 7 8 9ยังไม่ร้อย
ก เยอะ
เป็นร้อย เฮ้ยลืมถอดท่อน โอ้ห้องน้ำไม่มา
อาบเชื่อดิอาบพร้อมกันไปเลยเข้าไปอาบพร้อมกัน เดี๋ยววันท้ายเดี๋ยวอาบพร้อมกันหมดทุกคนเลย
ห้องเดียวเลยนะ12ฟ้าถูเลยล้างเลย ผัดกันล้าง ล้างเรียงแถวเลยคนนี้คนนี้คนนี้ต่อไปเลยไม่ไหว
ต่อไป
ก็แบบนั่งค่ะเอาเก้าอี้เล็กๆมานั่งแล้วขัน
พี่จ้า
น่าสงสารจริง
ใส่เครื่องทีมาเอาออกให้
ไม่อยากเมื่อไหร่อ่ะ
ครูบอกให้เข้านอนกันได้แล้วนะคะ ไปนอนกันได้แล้วค่ะ
อาบน้ำช้าอาบน้ำช้าอ่ะ
โอ้ย Tao
อาบน้ำช้าไม่มี
Tao
รักที่เธอไม่รัก ฉันทำเป็น
ใครมีโฟมล้างหน้าบ้างครับ
ทำเป็นไม่รู้
ทีม ใครมีโฟมล้างหน้าบ้างครับอยู่นี่
แอร์ไม่ลงด้วยข้าง
นั่นแหละก็ล้างหน้าได้กัน
อ้าวมือช่วยนอนตั้งแต่เนี่ย
มีเรื่องราวมากมายแต่ฉัน จับมือเคียงกันนับ
ถึงเวลานอนละโอ้ยแบบนั้นนะ เขาเรียกไม่เรียกอาบน้ำแล้ววิ่งวิ่งละวิ่งผ่านน้ำเฮ้ย เดี๋ยวเขา สวัสดีครับ
จะครองโศกความเศร้าไม่เร้าใจ ไว้คอยใครเล่านา ใช้ได้ใช้ไม่เป็นไร เหมือนเคยขึ้นคานเกยท่า ใครจะมาเมียงมองมาไม่ตาตอนวัยชราย่อนยาน เดี๋ยวตายไปยมบาลไม่สงสารอดขึ้นสวรรค์เลยน้อง ตลกตัวเองว่ะ
ทำไมพี่
ทำไมน้องไม่แต่งงาน
ตลกตรงไหนอ่ะ
โอ้โหตลกทุกตรงอ่ะเพลงนั้นน่ะ
ตลกจังเลย
เหมือนเรื
กรุณาฟังฉันให้จบจบจบแล้วจะห่วง
ตามใจ
หากเธอมีเวลา ขอให้ rakowen ได้
ที่ผมจะไม่ใช่อย่างนั้นนะ
เหลือ5 นาทีเท่านั้น เข้านอนได้แล้วนะ และถ้ายังไม่เข้านอน เดี๋ยวเจอกัน
เป๊ะพี่ ตอนแรกก็ร้องไงนะทีหลับตาลงเลยนะหลับตาลงก็เห็นแต่ใบหน้าเธอกี่ครั้งตื่นมาเจอคิดถึงเธออยู่เป็นประจำใจมันก็ลอยออกไปหาเธออยู่ทุกเช้าค่ำไม่รู้จะทำยังไง อยากมีเธออยู่เคียงข้างกายตลอดชีวิตไม่คิดอะไร อยากมีเธออยู่เคียงข้างกายเธอเป็นคนรักคนสุดท้ายตลอดชีวิตไม่คิดอะไรแค่เธอคนเดียวที่ใจฉันเห็นว่าใช่แต่ยังไม่มีผู้ใดในใจก็ถือโอกาสตรงนี้บอกกันซะเลย จะคิดยังไงกับฉัน
แล้วแต่เธอ โอ้ยแจ็ค
แจ็ค
แจ็คแจ็คแจ็ค
บักไอ้อาบตาแล้วมึง พี่หนึ่งอาบตาแล้ว
รักคือตก
พี่หนึ่ง พี่อาบตาแล้ว พี่หนึ่งมีคนเรียก ถ้าลำบากจะกว้างขนาดนี้หรอ
เรากว้าง
ข้ออะไรข้ออะไรครับ ข้ออะไรครับ ยิน จะซีดไหม
ที่โดนนานแล้วนะ
ไม่เป็นไรครับ
ลืมแล้วสิว่ามันเป็นไง
ยังไม่โดนเลยเนี่ย ยังไม่โดน
ไม่พี่คงง่วงนอนกันเราต้องรีบนอนลืมไปแล้วสินะว่ามันเป็นยังไง
จำได้เลยนะคืนนี้ตกลงสักซีดหนึ่ง
แหมพอมีใครน้อยกว่าแล้วทำไม
แน่นอนผมไม่โดนลูกไล่แล้ว